อัปเดตข้อมูลข่าวสาร 24 มกราคม 2566
แจ้งข่าวดีผู้สูงอายุรัฐบาลขอเพิ่มสิทธิ์แล้ว เฮได้ทุกคนทั่วประเทศ เริ่มตุลาคม 2565 นี้ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะจะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ประเทศไทยปัจจุบันได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ โดยปี 2565 มีผู้สูงอายุ 60 ปีจำนวน 12.11 ล้านราย จากประชากรทั่วประเทศ 66 ล้านราย หรือคิดเป็นร้อยละ 18 นั่นเองค่ะ รัฐบาลสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติได้เข้าดูแลผู้ป่วยสูงอายุ ผ่านสิทธิตามโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทองที่ครอบคลุมการรักษาพยาบาล และบริการสาธารณสุขที่จำเป็น รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลมีความห่วงใยสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ รัฐบาลได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ให้อยู่ในสังคมปัจจุบันอย่างมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สามารถดูแลตัวเองได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ โรคที่ผู้สูงอายุเข้ารับการรักษาพยาบาลมากที่สุดคือความดันโลหิตสูง ข้อเข่าเสื่อม ภาวะสมองเสื่อม หลอดเลือดหัวใจตีบ มะเร็ง และโรคตา รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่า ในปี 2566 ได้เพิ่มสิทธิประโยชน์บริการสร้างเสริมสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ มีวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยัก วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้สูงอายุ อายุ 65 ปีขึ้นไป บริการคัดกรองความเสี่ยงได้แก่ ประเมินภาวะโภชนาการ โรคซึมเศร้า เบาหวาน ความดันโลหิต โรคหัวใจและหลอดเลือด HPV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รวมถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่ ด้วยการตรวจหาเลือดในอุจจาระในการตรวจเพื่อหาเชื้อในช่องปาก ในกรณีพบโรคเสี่ยงมะเร็งและมะเร็งช่องปาก มะเร็งเต้านม และคัดกรองวัณโรคใน 7 กลุ่มเสี่ยงสูง ด้วยการเอ็กซเรย์ปอดผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป และทันตกรรมผู้สูงอายุในปี 2566 ถึง 2567 สปสช.ได้ร่วมโครงการฟันเทียม รากฟันเทียม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุได้รับการใส่ฟันเทียม และรากฟันเทียม กรณีที่ฟันเทียมไม่สามารถติดยึดเหงือกได้ ในขณะเดียวกัน สปสช.ได้มีความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการดำเนินงานกองทุนหลักประกันสุขภาพ ในระดับท้องถิ่นพื้นที่กองทุนหมู่บ้าน สมรรถภาพระดับจังหวัด ซึ่งรวมไปถึงกองทุนดูแลสำหรับผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ที่รัฐบาลจัดสรรงบประมาณดูแลเพิ่มเติม ที่ช่วยยกคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ทั้งนี้รัฐบาลห่วงใยสุขภาพผู้สูงอายุ และมุ่งหวังให้คุณภาพชีวิตที่ดีในช่วงบั้นปลายชีวิต จึงได้จัดสรรประโยชน์บริการให้ครอบคลุมได้มากที่สุด โดยเฉพาะบริการสร้างเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคเพื่อชะลอความเจ็บป่วย ซึ่งเป็นมาตรการสำหรับรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบนั่นเองค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ